สวัสดีเพื่อนๆนกคณนนะคะอยู่กับแอนแล้วก็ช่องนอปากตอนนี้แอนมาที่พัทยานะคะแล้วก็จะมาเดินถ่ายคลิปนะคะอัปเดตบรรยากาศเนาะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะค่ะช่วงที่แอนถ่ายก็จะเป็นช่วงถนนพัทยาใต้ไปพัทยากลางนะคะเส้นมุ่งหน้าไปห้างเซนชันเฟสติวัลนะคะพัทยาเนาะก็จะ ผ่านห้างสรรพสินค้าอเวนิวนะคะก็จะมา update, อัปเดตภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่าแถวนี้นะคะเป็นยังไงบ้างเนาะสภาพร้านค้าบาร์เบอร์นะคะเปิดกันบ้างหรือ,อยังช่วงเวลาที่แอนถ่ายทำคลิปนี้ก็ประมาณ บ่ายสามโมงนะคะซึ่งตอนนี้ฝนก็เพิ่งหยุดตกได้ประมาณเกือบสองชั่วโมงนะเพราะว่าช่วงเที่ยงเทวันนี้นะคะฝนตกเนาะทั้งที่พัทยาแล้วก็จอมเทียนนะคะแถวนี้ก็ยังพอมีผู้คนให้ได้เห็นบ้างนะคะเนาะ จะไม่เยอะแต่ว่าก็ยังพอมีนะคะตรงนี้เมื่อก่อนนี้เป็นร้านขายอาหารนะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นร้านขายซูวเนียเกี่ยวกับออของไทยๆแล้วนะคะนี่แม่ค้าก็เริ่มตั้งร้านค้าแล้วนะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะร้านตรงหน้าห้างตรงนี้นะคะเขาจะมีขายของตอนเย็นเนาะใครแวะมาแถวนี้ก็สามารถมาเดินเลือกซื้อของได้นะคะ ที่พัทยาอเวนิวนะคะนี่ข้างในนะคะก็จะมีโรงหนังของเอ่อเมเจอร์ซีนิเพกนะคะที่นี่จะมีทั้งเอ่ออเมซอนสตาร์บัคนะคะแล้วก็แมคโดนัลลเนะาะใครอยากจะลองมานั่งพักผ่อนนะคะตากลมตากแอร์เย็นๆก็แวะมาได้เนาะดูหนังก็มีให้นะคะโบลิ่งก็มีนะคะข้างบน หรือว่าจะเป็นห้องคลาวเกอแอนด์คว่าน่าจะมีนะแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นไปนานแล้วอันนี้ก็เป็นช่วงพัทยาซอย13นะคะเป็นพัทยาซอย13บาร์เบียก็ยังยังพอเปิดบ้างนะคะช่วงนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้มีผู้คนแบบว่าออกมานั่งดื่มอะไรเยอะแยะนะคะตอนนี้นะคะเอะ จุดที่มีชาวต่างชาติไปนั่งดื่มเบียร์เยอะที่สุดก็คือซอยบัวขาวนะคะจะเยอะมากเลยทั่วทั้งซอยเลยนะคะซอยบัวขาวตอนนี้ walking street คือล้างนะคะเดี๋ยวแอนก็จะไป walking street อยู่ขอให้มันเย็นๆอีกสักหน่อยนะคะจะไปถา่ายภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเนาะแต่ว่าตอนนี้เราก็เดินชมภาพบรรยากาศช่วงนี้ไปก่อนเนาะก็จากนี้แอนก็จะเดินเรื่อยๆนะคะจนไปถึง เซ็นทันเฟสติวัลพัทยานะคะช่วงนี้นะคะใครจะมาเที่ยวพัทยาก็มาได้นะร้านรวงเยอะๆมากมายนะคะก็เริ่มเปิดแล้วไม่ว่าจะเป็นบาร์เป็นนวดน,นะคะกิ๊งรีทก็เปิดแล้วนะคะบางที่นะคะนีบาร์นี้ก็ค่อนข้างที่จะลางมากเลยนะคะ น,นี่ก็เป็นร้านอาหารอออินเดียนะคะอันนี้ปิดเนาะช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวนะคะก็ก็เริ่มกลับมาแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะคะโหดูย่านนี้สิคะโล่งเลยค่ะไม่มีคนเลยปิดนะคะคือพร้อมใจกันปิดมากเลยคือแบบว่าไม่มีเปิดสักบาร์เลยนะคะ ด้วยความที่ไปไม่ไหวเนาะไปต่อไม่ไหวนะคะก็เปิดกันหมดเลยไอปิดกันหมดเลยนะคะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเนาะก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอารีมัสสตา์นะคะอยู่ใกล้เอ่อคิดฟู้ดนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆจนถึงเซนทันบีชพัทยานะคะ นี่นะคะคิดฟู้ดส่วนมากลูกค้าที่นี่นะคะก็จะเป็นต่างชาตินะคะส่วนใหญ่ราคาอาหารก็จะอยู่ประมาณกลางๆนะคะราคาแบบว่าไม่ค่อยแรงมากเนาะ ะะบรรยากาศตอนนี้รถที่ถนนนะคะค่อนข้างที่จะโล่งเนาะเนื่องจากว่าคนที่อาศัยอยู่ที่พัทยานะคะก็ลดลดลงนะคะว่าเขากลับบ้านไปอยู่บ้านกันเนาะอันนี้ก็เป็นคอนโดเดอะเบสเซ็นทรัลพัทยานะคะอันนี้ก็พร้อมให้เช่าแล้วก็ย้ายเข้าอยู่แล้วนะคะ นี้เป็นทิพภาซ่านะคะเมื่อก่อนทิพปาซาที่คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะทิพปาซ่าเดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะก็มองข้างหน้านี่ก็จะเป็นวิวทะเล6นะคะแล้วก็ติดกับวิวทะเล6เลยก็คือเซ็นทันพัทยาเนาะเดี๋ยวแอนจะเดินไปถึงประมาณนั้นนะคะเซ็นทันหรืออาจจะไม่ถึง ผู้คนมาขายของก็ยังไม่มีนะคะเมื่อก่อนต้องบอกว่าร้านอาหารอ่าดาวเรืองนะคะแล้วก็ร้านอาหารน้องใจนี่คือแบบว่าต่างชาติคือเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ก็คือล้างเลยนะ,ะเพราะว่าร้านอาหารน้องใจนี่คือปิดเลยนะคะเปิดแต่ร้านดาวเรืองเนาะเมื่อก่อนต้องบอกว่าลูกค้านี่เยอะมากเลยนะการที่แบบจะมากินนะคะร้านอาหารตรงนี้คือบางทีต้องมีรอคิวนะคะเพราะว่าได้รับความนิยมนะคะจาก ทั้งคนไทยนะคะแล้วก็ต่างชาติเนาะตอนนี้ก็ล้างนะคะไม่มีเลยอะไม่เหลืออะไรเลย mm hmm. ก็อยากจะให้ได้เปิดประเทศเร็วๆนะคะอยากให้รัฐบาลนำวัคซีนนะคะมาฉีดให้คนไทยกันเร็เรวๆนะแล้วก็เราก็จะได้สามารถเปิดประเทศเนาะให้นะักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาเที่ยวในประเทศของเรานะคะ mm hmm. เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ ท่องเที่ยวของเราเนาะเพราะว่าตอนนี้มันซุดซุดลงหนักมากนะคะคือแอนอยู่แบบนี้เกือบทุกวันนะคะช่วงนี้เพราะว่าแต่ว่าเมื่อก่อนอนะ่ะบรรยากาศคือแบบมันไม่ใช่แบบนี้เลยนะคะถ้าคนเคยอยู่ที่นี่มาก่อนนะคะก็จะรู้ว่าพัทยานะคะจอมเทียนเป็นเมืองที่แบบว่าคึกคักนะคะไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันกลางคืนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะหยุดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะก็อยากจะให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะแล้วก็มาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจเมืองพัทยาด้วยกันนะคะช่วงนี้ก็ยังมีนะคะโครงการของรัฐบาลไม่แน่ใจเหมือนกันเหลือหรือเปล่าโครงการเที่ยวด้วยกันนะคะก็ก็อาจจะลองกรอกข้อมูลนะคะเพื่อได้รับสิทธิ์เนาะแล้วก็มาเที่ยวพัทยาด้วยกันนะคะ ช่วงนี้มีหลายๆคนนะคะถามมาว่าโรงแรมนะคะที่พัทยาถูกไหมต้องบอกเลยว่าหลายโรงแรมนะคะมีการลดค่าบริการห้องพักนะคะลงเยอะมากเลยน่าสนใจมากเลยนะคะบางโรงแรมโรงแรมสี่ดาวนะคะห้าดาวคือ,เ,อเวลาปกติเนี่ยไม่มีทางนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่ปิดตัวลงเวลาปกตินะคะจะไม่มีทางได้ราคานี้เลยนะคะ ลองไปดูใน Booking ใน a g ก da ้นะคะโรงแรมสี่ดาวห้าดาวเยอะแยะนะคะที่เอามาลดราคาเนาะนี่ก็เป็นร้านขายอุปกรณ์นะคะขายกระเป๋าเดินทางนะคะก็เงียบนะคะตลาดก็ไม่ค่อยมีคนเดินเนาะ,คะใครมาก็ลองมาเดินเลือกซื้อของได้นะคะก็จะอยู่พัทยาในพาซานะคะจะอยู่ติดติด,ตดใกล้ๆกกันกับเซนทันเลยนะคะใครมาเซนทันก็ลองมาเดินแวะซื้อของตรงนี้ได้นะคะ ของตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะเป็นกระเป๋านะคะสักส่วนใหญ่เนาะถ้าเกิดใครอยากได้กระเป๋าใหม่ๆสักใบนะคะก็ลองมาเดินเลือกซื้อดูราคาก็ย่อมเยานะคะราคาไม่ค่อยแพงตอนนี้แอนก็เดินมาจนใกล้จะถึงเซ็นทรัลพัทยาแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปกันที่นั่นเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่กดเข้ามารับชมเนาะ ก็นี่ก็เป็นการเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากพอให้หายคิดถึงนะถ้าเกิดแอนมีโอกาสเดินผ่านไปทางไหนหรือว่าเพื่อนๆแบบว่ารีเครสมาแบบอยากดูบรรยากาศตรงนั้นตรงนี้ถ้าเกิดแอนผ่านไปก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากก็แล้วกันนะคะก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่กดเข้ามารับชมเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย